ตบมือ
เขาต้องมีเราในชีวิต
เฮ้ยเขาต้องมีเราในชีวิตเลยเหรอ
ยังไม่เป็นที่จดจำ
แล้วอ่ะ
นะเดี๋ยวไม่เป็นที่จดจำพี่เป้
ทำไมถึงเป้เราที่มา
โอชิค่ะ
เฮ้ยหนูก็ชอบพี่เป้เหมือนกันนะอันนี้เห็นก่อนเข้ารายการแป๊บหนึ่งเองพี่ไข่ทำให้พี่บอย
แล้วทำไมชอบตัวเป้นะที่ไหน นะไข่เริ่มเลย
จริงๆตอนซ้อมเต้นน่ะหนูมึนมากพี่บอย
ดูมึนมาก่อนซ้อมหรือเปล่าครับ
หนูมึนอยู่แล้วอ่ะ
คือหนูเป็นคนแบบจำท่าแบบช้า
พุงเง
ヘビーローテーション。
สวัสดีทุกคนนะคะอย่างเป็นทางการนะคะทุกคนอาจจะเข้ามากันแล้วนะคะ กี่นาที
เดี๋ยวนะ
ครึ่งชั่วโมง โอเค
โอเค
ก็ดูจบ
นี่คือไอดอลนะโอเค
โอเค3 2 1มาครับ
ใส่แว่นก่อน
อืม
เอาเลยใส่แว่นโอเคมาครับผม
รอทุกคนดูยังคะ น่าจะดูกันแล้วแหละลองมา
สนับสนุนโดย Virtual Run กับ Easy Running
HITZ KARAOKE IDOL HITZ KARAOKE IDOL ของเรานะครับใครไม่คัดเราคัดวงไอดอลนะครับมาร้องคาราโอเกะกันและ EP นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นวงไอดอลที่เชื่อเหลือเกินว่าทุกคนรอคอยนะครับไม่รอช้าดีกว่าเพราะว่านอกจากคุณผู้ชมจะรอคอยแล้วเนี่ยพี่บอยก็รอคอยเหมือนกันนะฮะต้อนรับน้องๆ BNK48 จ้า
บอดี้แอ ร์
สวัสดีจ้าสวัสดีน้องก่อนนะครับนะฮะสวัสดีจีจี้
ว้าพี่ก่อนสไลด์มาหมดเลย
ไข่มุกสวัสดีค่ะนะฮะน้องจ๋าสวัสดีครับนะฮะนิกกี้ใช่ไหมแล้วก็น้องนายอะตบมือเฮ้ยคิดถึงกันเลยไม่ได้เจอกันนานมากนะฮะน้องก่อนสบายดีเนาะ
อุ้ยทำไมตอนนั้นหน้าหนูแปลกๆอ่ะ
สบายดีค่ะ
ครับผมนะฮะทางด้านนู้นยังไม่เจอกันเลยอ่ะน้องนายกับน้องนิกกี้
มาแล้วครั้งหนึ่ง
<laughs> นิกกี้เคยมาแล้ว
จริงเหรอ
สาวขอนแก่นไงคะ
อ๋อเออใช
ใช่แล้ว
่
แซบลืมก็ลืมไปอีก
บางครั้งบางคราวเนี่ยนะฮะใช่ไหม
หนูพูดว่าแซ่บลืมก็ลืมไปอีก
พี่จำได้เอานิกกี้ส่วนน้องนายนี่ไม่เคยเจอกัน
อุ้ยไอแพดตก
ใช่ค่ะเพิ่งมาครั้งแรก
ครับนะฮะเคยได้ยินกิตติศัพท์ของพี่บอยหรือว่ารายการ HITZ KARAOKE Idol บ้างเปล่า
อยากได้หมอน
ได้ยินศักดิ์สิทธิ์มากแรงมาก
ผม เพื่อน นะฮะ อันนี้ก็ส่ง
จ๋าส่งอะไรจ๋าส่งอะไร
จ๋าส่งแรงมากแต่ว่านายไม่ยอมรับความแบบว่าเออเนอะอะไรเหรอ
แหวน
diamond ring ที่นางข้างซ้ายใช่ไหมไข่
ใช่แล้ว
มันยังอยู่นะคะ
ไม่ได้
ใช่นะฮะแต่ไม่ใช่วงเดียวนะไม่ใช่วงเดิมนะจ๊ะเป็นคนลาว
แซ่บหลาย
ยังไม่อัปเดตนะสิก็แซบไงก่อนนะฮะก็เลยเปลี่ยนไปหลายๆคนนะฮะไม่ใช่พี่เป็นคนเปลี่ยนนะเขาเปลี่ยนพี่ แล้วนายพี่เป็นแฟนคลับหนูเวลาอยู่ในอินสตาแกรมได้นะเวลาหนูเข้าไปแบบ
<laughs>
cover เพลงอะไรอย่างเงี้ยพี่ช
โอ้
อบ
อุ้ยทำไมแสบเป็นไง
ย
ตามจริง
เคยฟังซิงเกิลหนูไหมคะ
เพลงไหนอ่ะ
เพลงแบบหนูแต่งเองค่ะเคยฟัง
น้องผมพาไม่ได้
อุ๊ยอยากฟังขึ้นมาเลยอ่ะปรบมือ
เป็นเพลง Original Song นะคะ
หนูเคยฟังแล้วเพลงพี่นายหนูฟังบ่อย
ปูเป้
อ่ะ
ยังไม่เป็นที่จดจ
ชักไม่อยากฟังแล้วอ่ะ
นะเดี๋ยวไม่เป็นที่จดจำพี่เป้
ทำไมถึงแต่งให้ปูเป้เล่าที่มาที่ไปให้พี่บอยฟังนิดนึงก่อน
โอชิค่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วชอบเขาก็เลยแบบมีความรู้สึกดีๆให้ก็เลย
เฮ้ยหนูก็ชอบพี่เป้เหมือนกันนะ
แล้วทำไมต้องปูเป้ด้วยคนอื่นเยอะแยะมากมายเลยอ่ะน้องเนยอย่างนี้นะฮะโมบายอย่างเงี้ย
แฟดมาแบบ
ก็เราชอบคนชื่อปูเป้เราก็ต้องแต่งให้คนชื่อปูเป้สิคะ
อุ๊ยอยากฟังแล้วอ่ะเอาว่ามาสิ
อยากใกล้ชิด
เธอให้มากกว่านี้
แต่ก็ไม่รู้
เฮ้
รู้
วิ
เฮ้
วิธีต้องทำแบบไหน
อ่ะ
ให้ใกล้เธอ
ใกล้เธอมากกว่า
กว่านี้
ฉันก็พอใจ
แล้วพอใจ แต่ร้องได้ด้วย
โอ้โห รออะไรอีกอยู่ละจ๊ะตบมือ
ตบมือ
เก่งมากเลยอ่ะแล้วปูเป้ฟังแล้วเขามี feedback ว่ายังไงบ้างคะหรือว่าฟังแล้วก็เฉยๆอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเขาจะไป cover
อ๋อ
รอมากี่เดือนแล้วคะ ก็หลายเดือนแล้วค่ะ
ทุกคนนะถ้าผมพลาดแล้วแสงมันจะแบบ
เป็นที่จดจ
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับก็เราจะได้ฟังอีก2ซิงเกิลนะครับจาก BNK48 นะครับก็มากัน 2 section ด้วยกันก็คือ
ทำไมอ่ะ
Penguin นะฮะคุณไข่ในสัญญาอะไรไว้กับพี่
อุ๊ย
ทำไมพี่ต้องแต่งตัวอย่างนี้มาสัมภาษณ์หนู
ทำไม อ่ะ
หนูเอามาด้วยหนูมีของมาเซอร์ไพรส์พี่บอยด้วย
เอาจริง
ผมพลาดแล้วหน้าทองอ่ะ
จริง
จะบอกว่าหนูอะทำนานมากเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง หนูทำแบบหนูใช้เวลาเป็นปีเลยอะ
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะตบมือให้คุณไข่หน่อยแล้ว
ทำนานมากมากเลยสำหรับพี่บอยโดยเฉพาะ
โอ
เฮ้ยขอบคุณมากเลย้นะฮะที่เห็นโอ้โหงานไข่รึมเลยนะเนี่ย
อันนี้เห็นก่อนเข้ารายการแป๊บหนึ่งเอง ที่พี่ไข่ทำให้พี่บอย
โอเคโอเคโอเคเอาใส่แล้วนะ
อ๋อ
มามีเพนกวิน
จ้าชอบแกล้งพี่เห็นไหมนี่วิ่งไปสิเพนกวิน
อุ้ยคิดถึงเพลงเพนกวินเลยอ่ะ
ทำไมฉันดูเป็นนกแร้วะ
เพนกวินไม่ใช่เพนกวิน
เก็บไว้ก่อนตรงนี้แป๊บนึงตอนที่เราร้องเพลงแบบเพนกวินกันเดี๋ยวเราเข้ามาใส่นะฮะมาเริ่มต้นที่แก๊งไหนก่อนดีแก๊งนี้ก่อนละกันนะฮะ
เพนกวิน
Under Girl ใช่ไหมจ๊ะซิงเกิลนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างสำหรับเพนกวินมีสัตว์อื่นเยอะแยะมากมายให้ได้เลือกกันทำไมต้องเลือกเพนกวินทำไมถึงเลือกซิงเกิลนี้
เพราะว่าหนูเป็นเพนกวิน จริงๆแล้วไข่มุกอะเป็น character เพนกวินมาตั้งแต่แรก ๆแล้วค่ะ ก็ถ้าแฟนคลับหลายคนที่ติดตามไข่มุกก็จะรู้สึก ก็เลยอยากให้มีเพลงนี้มาเป็นเวอร์ชันของ BNK บ้างจัง ก็โอกาสนี้ก็คือเราได้เป็น center พอดีค่ะ
ครับผมนะฮะ
ก็เลย ได้เป็นเพลงนี้วิ่งไปสิ
เพลงนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามีท่าเต้นด้วย
เอ้ยตอนนั้นหนูยังไม่ตัดผมเลยอะ
แล้วก็จังหวะก็สนุกสนานกอดเป็นยังไงบ้างตอนแรกที่แบบว่าเราจะได้แบบเป็นรูปเป็น Undergirl แล้วก็ได้ร้องเพลงนี้ได้อยู่ในเพลงนี้เพนกวินวิ่งไปสิเพนกวิน
ส่วนตัวของก่อนตอนแรกไม่แน่ใจเลยว่าจะเป็นเพนกวินแสนน่ารักได้ไหม ดูจากอีก 15 คนที่เหลือเขาแบบมีความน่ารักสดใส แล้วก็แบบมีน้องๆเยอะอะค่ะพี่บอย
อ่าฮะ
เราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเกิน 20 แล้วนิดนึงอะไรอย่างงี้ ก็เลยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยจะเข้าได้ไหม ได้จริงเหรอ
ได้เนาะ
แอบไว้นิดนึงค่ะ
อ๋อจีจี้นะฮะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยนะครับมันต้องใช้พลังเยอะมาก เพราะว่าการเคลื่อนไหวร่างกายนี่มันเยอะมากจริงๆสำหรับเพลงนี้พี่บอยดูท่าเต้นแล้วพี่ปวดหัวมากเลยตอนซ้อมเต้นตอนนั้นเป็นไงมั่งอ่ะ
ใช่ค่ะ จริงๆตอนซ้อมเต้นน่ะหนูมึนมากพี่บอย
หนูมึนมาก่อนซ้อมหรือเปล่าคะ
หนูมึนอยู่แล้วอ่ะ
คือหนูเป็นคนแบบจำท่าแบบช้าอะไรอย่างนี้แล้วพอไปซ้อมรู้สึกว่ากดดันมากๆเพราะว่าท่าเต้นเพลงนี้คือยากมากๆหนูรู้สึกว่ายากสุดเท่าที่เคยเต้นมา
อ่า พี่เห็นแล้วบอกโอ้โหมันจำไปได้ยังไงวะเนี่ย
เห็นด้วยจริง
ยกแข้งยกขาหมุนตรงหมุนตัวแต่
ใช่ กระโดดทั้งเพลงค่ะ
ใช่แต่วันนี้เดี๋ยวจะสอนพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ฝึกมาแล้วจากไข่มุกจ๋านะฮะเอามาทางวิ้งกันบ้างดีกว่านะฮะก็อันนี้ก็คือ Next Go เป็นไงบ้างครับผมซิงเกิลนี้วิ่ง3ครั้งอย่างเงี้ย
ๆวิ่ง วิ่ง วิ่งสามครั้ง
ก็เพลงนี้นะคะความหมายเนี่ยเกี่ยวกับว่า
จังครั้งค่ะจริง
เราเนี่ยแอบชอบคนคนนึงแต่ก็ไม่กล้าที่จะบอกชอบเขาไปเพราะว่ากลัวแบบว่าจะนกจะไม่ได้อะไรอย่างนี้เราก็เลยคิดวิธี
อืม
<laughs>
ค่ะก็คือใช้ดวงตาเนี่ยเป็นหน้าต่างของหัวใจของเรา
ครับ อ๋อ
ก็เลยแบบวิ่งให้เขา3 ครั้งอะไรอย่างนี้
อะไรคะขำอะไรกันคะ
อาจจะ เขาไม่รู้ตัว4 ครั้งก็อาจจะมากเกินไป
ขอ3ครั้งพอ
ซึ่งแบบว่า
นะฮะ
ครั้งที่หนึ่งอะค่ะเขาส่งไปอะยังไม่รู้ตัวครั้งที่สองเริ่มรู้ตัวแต่ไม่แน่ใจแต่ครั้งที่สามเขาต้องมีเราในชีวิต
เฮ้ยเขาต้องมีเราในชีวิตเลยเหรอ
ต้องการใจ
ว่าไป
นิกกี้ไม่ธรรมดานะฮะ
เอ้ย ลืมคลิปลุกลืมคลิปลุก <laughs> ไม่อยู่นั่งไง
นิกกี้โตแล้วนะ
แล้วถ้าเกิดว่าวิ่งที่4แล้วก็ยังไม่สนนี่ทำไงดีคะ
คือ4 ครั้งเนี่ยหนูว่าเขาอาจจะกลัวว่าเราแบบเป็นอะไรที่ตาหรือเปล่า
อักเสบหรือว่าเป็นต้อ
แต่พี่ถ้าวิ่งที่4เขาไม่เอาพี่นะพี่กระโจนใส่เขาเลยนะและพี่ได้นะ
โอ้
ได้ทุกคนเลยนะฮะได้อะไรรู้ไหม ได้หน้าแข้งเขาครับ น้องนายนะฮะท่าเต้นล่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับเพลงวิ่งนะฮะ
เลยนะแข้ง
ไม่ยากแต่ว่าจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่องศาแขนอาจจะต้องเท่ากัน
อ๋อ
แล้วก็เป็นเรื่องของ ใช่ เน้นแบบ feeling ด้วย
ครับผมนะครับไม่ใช่เต้นอย่างเดียวอารมณ์ต้องส่งไปถึงคนที่กำลังดูด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะมาสอนพี่บอยทั้งวิ่งไปสิเพนกวินแล้วก็วิงด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปดู นะฮะสองเพลงนั้นไปฟังเพลงนั้นแล้วก็เต้นเพลงนั้นเนี่ยนะฮะพี่บอยมีหนึ่งเพลงเตรียมตัวมาต้อนรับสาวๆ BNK48 เลยนะฮะ
เอ๊ะ
จริงๆแล้วแฟนคลับของพวกหนูละส่งมาให้พี่บอกว่าเดี๋ยวช่วยให้น้องๆเนี่ยร้องท่อนนี้ให้พี่หน่อยนะฮะท่อนไหนรู้ไหม
ทำไมหน้าหนูแป๋วๆจังเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างลักษณะการแบบว่า improvise ของพี่ได้ใช่ไหม
You are my type
ดี มากเลยค่ะ
พี่นายคอมเมนต์หน่อย
อ่าฮะ ถึงกับอึ้งขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ดีค่ะดีดีพลัง
ใช่ไหม
เยี่ยมเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับก่อนดูเงียบๆนะฮะ
ปัง
เออ no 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 no
ได้อยู่
<laughs> ไม่คือลงไปข้างล่างแล้วอะ
เนี่ยนะฮะไข่มุกก็แบบ หนูไม่ต้องตกใจเดี๋ยวหนูก็ต้องร้องนะคะโอเคนี่เราต้องเลือกคนที่ท่าทางจะแบบว่ามีพลังเสียงแล้วก็เหมาะกับประโยคนี้มากที่สุดเลยนะฮะ
ได้เลยค่ะ
เนี่ยทุกคนได้ยินชื่อเลยเมื่อกี้จะโยนมาให้หนูแล้ว ไม่
แต่ว่าเขาจะแรงมากเพราะพี่ไข่ตอนแรกเขาจะแบบน่ารักแต่ว่าถ้าเขาร้องเพลงได้เขาจะแบบว่าก้าวเป็นขั้น
เราโยนก่อน
ที่เด็กอยู่สองคนใน BNK นะฮะ
ขอโยนก่อนนะคะ
หนึ่งนะฮะน้องนิวนะฮะ
โยนให้พี่ไข่ก่อน
มิวนิกหรอ
มิวนิกป่ะคะ
ในนั้นที่ตัวสูงๆเลยอ่ะดูเรียบร้อยที่สุดในทีมเลยอ่ะคนไหนล่ะ
วิวน้องวิว
น้องวิวเออเห็น
วิว
ไหมรู้ใจแนๆ
รู้ใจ่มองตาก็รู้กัน
โอ้ยน้องวิวเนาะนะฮะแล้วก็ไข่มุกอีกคนนึงอ่ะอยากเห็นมากเลยอ่ะ
มองตาก็รู้กัน
อุ้ย
โอ้ยพี่ไข่น่ารักจัง
แต่ว่าเดี๋ยวนี้พี่ไข่เขาเซ็กซี่แล้ว
เอ
ใช่ไหมพี่ไข่
อ
ชอบความบวยพี่ไข่อะเดี๋ยวนี้พี่ไข่เซ็กซี่แล้ว
พี่บอยเลยแบบ
เออ
ลากเสียงมาแบบคริสติน่าอากูเรล่าเลยนะอย่าทำให้ผิดหวัง
เพราะตอนนี้กลัวตึมดำ อย่าบอกพี่ไข่นะ
ฉันรอฉันคาดหวังนะฮะ เอาแบบพลังเลยนะ
ก็
แล้วตอนกระแทกสุดท้ายนะสวยอย่างนี้
inner มาเต็มที่
ใช้ inner มาเต็มใช่ไหมก่อน
เอายังเอายังพี่ไข่เอายัง เฮ้ยพี่ไข่กินพี่เป้เข้าไปปะเนี่ย เฮ้ยดีนะ
รออะไรอยู่ล่ะจ๊ะ
แต่พี่ไข่เป็นคนร้องเพลงมีพลัง
ไข่มุกแค่นี้ก็เยอะแล้วค่ะ
จริง
อันนี้แค่วอร์มเสียงนะฮะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้ร้องนะฮะเราวอร์มเสียงมาประมาณ30นาทีแล้วนะครับตอนนี้แล้วเวลาในการ
เส้นเสียงหนูพังแล้วตอนนี้
ๆ
ถ่ายทำเรามีประมาณ45นาทีนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะครับที่มาออกรายการกันนะฮะ
เอา ยังไม่ได้ร้องเพลงเลยอ่ะ
เพลงเลยค่ะ
เอาเหรอ มาไปร้องเพลงนี้กันดีกว่านะครับสำหรับสุดปังนะครับเตรียมมาเพื่อต้อนรับ BNK48 โดยเฉพาะนะฮะเมื่อก่อนร้องเป็นใช่ป่ะ
ร้องเป็นค่ะอยู่ที่บ้านหนูอาบน้ำร้องเพลงนี้ทุกตลอดค่ะ
โอ้
ทุกตลอด
ย
ทีมเราดีกว่าค่ะคนนี้เขาแรปได้ด้วยค่ะ
โอ้ ยไข่มุกสู้นะลูกเป็นห่วงไข่ คนเดียวเลยนะฮะ
จะรอทน อย่างเดียวเลยค่ะ
หนึ่งสองสามสุดปั
อ่ะเดิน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 ซ้ายขวาสวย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 
ง
แล้ว
อ่ะฮะอ่ะฮะเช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 ะ
พอส
สวยไม่ไหว สุดปัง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 ปีสุดปัง
เฮ้
ปัง
เฮ้
ปังอย่างอะไร
สุดปัง
เฮ้
ปัง ใช่นี่คือ reaction
ปัง
หนูรับไม่ได้ค่ะไม่ได้อ่าน สวย มูจิน่า นิกกี้มา
โอ้ย
ตุยเย่เบรดเบไอโอ ลองพุงไลตุยอาริกาโต
โอเคครับผม
แล้วคือหนูอ่ะหนูไม่ได้แบบเคยอ่านเนื้ออันนี้แล้วแบบฝึกท่องใช่ไหมแล้วหนูก็ไปร้องอันนี้ก็แบบ ร้องได้แค่ท่อนฮุกค่ะ
เฮ้
ร้องผิดท่อน
เฮ้
ปัง
เฮ้
Look at me now.
โอเคครับ BNK48 จ้า น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้เอามาฝากกัน2ซิงเกิลก็คือวิ่ง 3 ครั้งนะฮะแล้วก็วิ่งไปสี่เพนกวินนะฮะพูดถึงเรื่องของเพลงนี้แล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันเป็นเพลงเกี่ยวกับสัตว์ใช่ป่ะพี่ก็เลยแบบว่าขอปูมานิดหนึ่งนะฮะขอเป็นสัตว์สักชนิดหนึ่งกันแล้วกันให้เลือกนะฮะระหว่างปลาวาฬกับปลาโลมา
ตุยตุย เพิ่งเลิกงานเหรอคะมาดูได้ค่ะอยู่ยาวๆเลยค่ะ
ให้น้องนายเลือกแล้วกันนะครับเห็นน้องนายแบบว่ายืนแบบว่าไฟเด่นอยู่เลยนะฮะ
อุ้ย
ไฟ
ยอมเลย
นี่มันเป็นเอกลักษณ์ของหนูรู้เปล่า
ไฟมหาเสน่ห์
ใช่เวลาหนูร้องเพลง cover พี่ไปดูอุ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้แบบใส่มหาเสน่ห์ขนาดนี้นะฮะ
เอา
ใช่และ
งั้นไม่ไปเอาออกแล้วค่ะตอนแรกมีแผนว่าจะไปเอาออก
เอาออก
พี่นายจะไปเอาไฟออกอ่ะเนี่ย
ใช่
ฝ่ายมหาเสน่ห์จริง
เอาถึงตรงไหนแล้ววะเมื่อกี้เนี่ย
เลือกเลย
อ๋อเลือกสัตว์โลมาหรือปลาวาฬดี
เอาโลมาค่ะ
เอาโลมาโอเคนะฮะโลมาไม่ใช่ปลาใช่ป่ะได้เลยนะครับแล้วเพนกวินนั้นมันบินได้หรือเปล่า
วิ่งได้ค่ะ
บินได้ด้วยเหรอมันวิ่งได้เปล่า
วิ่งเก่งมาก
โอเคเดี๋ยวได้ดูกันแต่ว่าตอนนี้มาร้องเพลงนี้กันก่อนนะครับโลมาไม่ใช่ปลาครับนี่เอาให้ได้นะเอาแบบสวยๆด้วยนะเอาแบบเพราะๆเลยนะ
ชอบเพลงนี้น่ารัก มองว่าเราไม่ใช่เพื่อนกันสินะ มีไหนเธอต้องเจอฉันตลอดเลย ยอมรับว่าในบางทีก็มีที่เพลอคิดไปอย่างนั้นก็เหมือนว่าเราได้เจอจนฉันคุ้นเคย
มา
แต่ความเป็นจริงคือคนที่ไม่ใช่จะไกลแค่ไหนทำเท่าไรก็ไม่ใช่แต่แค่ขี้คลายแต่ก็ยังไม่ใช่ ก็เป็นเหมือนดังว่ามาที่มันไม่ใช่ปลาอยู่ดี
เฮ้
ถึงจะคล้ายแต่ก็ไม่ใช่อยู่ดี ต่อให้ใกล้เธอเท่าไรฉันก็ไม่ใช่แฟนอยู่ดี ถึงจะคล้ายแต่ก็เป็นได้แค่นี้
โอ้โห น่ารักมากๆครับ BNK48 ครั
ลา ลาลา ลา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 
บ
ลา
มาถึงเพลงที่เชื่อเหลือเกินนะครับว่าหลายคนกำลังรออยู่นะฮะนั่นก็คือวิ่งไปสิ
ลา
เพนกวิน
พี่บอย
จ๋า
ใส่ชุดเซมด้วย
โอเคต้องใส่ชุดเซ็ตก่อนนะฮะ
<laughs> พี่บอยใส่ชุดเซมด้วยค่ะ
คุณนี่เป็น center แล้วถ้าพี่ใส่เนี่ยพี่จะเป็นอะไรดีอ่ะเป็นไฮเตอร์หรือเปล่า
เป็นฮีเตอร์เป็นฮีเตอร์
อุ้ย
อ๋ออีเตอร์ร้อนเลยค่ะ
ร้อนนะ นะฮะ center สอนหน่อยสินะฮะท่าเต้นเป็นท่าเต้นที่ยากมากเลยเนาะ
เอา
เฮ้ยแต่เราสอนง่ายๆเราสอนง่าย
ง่ายๆง่ายๆน่ารักน่ารักโดดสองที่ค่ะ โดดสอง
แต่มือนี่ต้องทำเป็นแบบ
เพนกวิน
เขาเรียกว่าคลีบใช่ไหมหรือว่าปีก
ปีค่ะปี
เอาปีก
เพน
โอ้ดูจะหลุดเธอนะคุณมุกนะ
ครีบ เป็นปลาแล้วเป็นปลา
เติร์ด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 
พอได้อยู่ค่ะพอได้
อีกครั้งหนึ่งสลับไปทางซ้ายค่ะ
แล้วก็เติร์ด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 โอ๊ย
เจอเจอ เอาแต่พี่ไข่อ่ะ
พูดแล้ว
ขาหักแล้ว
ไม่พี่บอลนะคะ
เฮ้ยเจ็บป่ะเจ็บป่ะ
เดี๋ยวต้องออกข่าวแน่เลยค่ะ
เจ อักษรย่อตัวบอไม้
ใช่
ฆาตกรรมเป็นกิ่งกลางรายการ คาห้องคาราโอเกะ
ก็ถบหน่อยสิที่มันแคบแล้วท่าหนูก็แบบโอ้ยกขาอย่างนี้ยกขาอย่างนี้แต่หนูไม่เจ็บใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะหนูเป็นเพนกวินที่แข็งแรง
งอ
หนึ่งสอง
หนึ่งขวา
หนึ่งสองสามซ้ายหนึ่ง
หันหลัง กดให้กล้องค่ะ
โอ้โห
พี่บอยทำเร็ว
พี่บอยเขินท่านี้อ่ะ
จ๋าพี่ต้องทำจริงเหรอ
พี่บอยฝึกไว้จะได้เก่งให้เด็กๆดู
รู้ไหมพี่หน้าเหมือนใคร หน้าเหมือนใครคะ
เขาเต้นปุ๊บติดใจเลยนะคะ
นะฮะ
ซิงเกิลใหม่กับคนใหม่พี่บอย
อุ้ย
โอ้
จีจี
เปิดตัวเลยเปิดตัวอะไร
พี่บอยเขินจริงๆนะเนี่ย
เสียการ เสียการก็พูดจริงๆภาพลักษณ์แมนๆของพี่หายหมดเพราะว่าเพลงวิ่งไปสิเพนกวินของเธอจะจารึกไว้เลยนะเพนกวินนี่แหละ
ไม่เป็นไรพี่บอยเต้น5 วิจะอยู่ตลอดไปไม่เป็นไรหรอก
เหมือนแฟนหนูในอนาคตเหรอคะ
พี่บอยเกิดสุดแล้วก็ใครเห็นจ้า
ไอ้เต้าบ้า
ปิดหน้าไว้แล้วกันเนาะ อย่าไปบอกใครว่าเป็นพี่นะ โอเคทีนี้แหละมาท่าไหนว่ามาเลยพี่จำไม่ได้แล้วว่าเป็นดีเจบอยนะฮะ
อ๋อ
ปังมากค่ะ
ปังรังปังปี้สุดปัง
พี่บอยทำน่ารักอ่ะ
เนี่ยแหละ
พวกเธอชอบชวนพี่แบบนอกกรอบตลอดเวลาเลยอ่ะคือรายการแค่มาแค่ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงจบไปอันนี้มันไปไกลมากเลยอ่ะนะฮะมาเดี๋ยวจะโชว์ด้วยสามสาวกลุ่มนี้ก่อนเนาะ
ได้
โอเคนะฮะน้องก่อนพร้อม
พร้อมค่ะ
จีจี้พร้อม
เริ่มค่ะ
center ของเราพร้อม
ให้หาย
ปรบมือกับวิ่งไปสิเพนกวินจาก BNK48 จ้า
พี่บอยเสียอาการหนักมากประทานอภัยค่ะพี่บอย
ตึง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 
กับตัวตนของเธอที่เป็นเธอเป็นคนแรกก่อนใครๆที่หลงรักเธอเขานั้นก็คือตัวฉันยังไงแต่ก็มีผู้อื่นมากมายที่ชอบตัวเธอพร้อมแข่งกันไปฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้เธอรู้ใจ ทุกคนเป็นเพื่อนกันและสนิท
ท่อนหนูท่อนหนู
เพียงไหน แค่แข่งกันฉันก็เหนื่อยใจทำยังไงเราเลยยังคงไม่พลั้งปากอึดอัดใจพูดไปก็ลำบากวิ่งไปสิเพนกวินอย่าหยุดอยู่แค่ตรงนั้นไม่ได้น่าชอบเขาใช่ไหมเป็นไงต้องเป็นกันวิ่งไปสิเพนกวินเพราะจะยังไม่เคยอยากคงไม่นับหนึ่งสักทีแล้ววิ่งไปข้างหน้ากันคนที่คงที่
ยายหนูชอบทำเสียงแรงๆ
ได้ที่หนึ่งเป้าหมายต้องไปให้ถึงจะยากเพียงใด
BNK48 ครับผม
I miss you penguin
น่ารักมากๆเลยนะฮะจีจี้ถามก่อนดีกว่าว่าแฟนคลับเขาว่ายังไงบ้าง
ค่ะ จีจี้อยู่ดีค่ะ
ฉันรู้แล้ว วิ่งไปสิเพนกวิน
ไอติดใจเลยนะ เพลงมันดีอ่ะ
บอกเลยว่าคืนนี้พี่วายไม่ได้นอนแน่นอน
ก็จะอย่างนี้อย่างนี้
สารภาพหน่อยได้ป่าวว่าเป็น
โอเค
MV ที่ฉันรู้สึกฉันเขินจริงและเสียอาการมากๆอ่ะ
ไม่หนูก็
รู้สึกใช่ป่ะ ไข่มุกทำฉันพี่หน้าทุกทีเลยอ่ะตั้งแต่แบบว่าแฟนพี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแล้วอ่ะไม่รู้เรื่องเลย
พี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะ
お前はもう死んでいる。何？
เป็นประโยคที่ก้องอยู่ในหัวตลอดอ่ะ
ไม่ใครเป็นคนที่สงสัยจริงๆไม่มีอะไรเลยค่ะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
แฟนคลับว่ายังไงบ้างจีจี้
ไปถึงการ
หนูไม่ชอบจริงๆหนูเขินหนูหน้า
ใช่ครับผม
จริงๆก็ทุกคนเขาก็บอกว่าชอบเพราะว่า
ร้อน
MV เพลงเนี่ยน่ารักมากๆแล้วก็เหมือนเป็นเพลงที่ให้กำลังใจคนอื่นๆด้วยคนดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับเหมือนแบบว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยเพนกวินมันบินไม่ได้ไง
ใช
กำลังจะบอกว่าแต่ละคนก็ต้องมีศักยภาพแล้วก็มีความสามารถในตัวของตัวเองแสดงออกมาสิประมาณนั้นนะฮะ
่ ใช่ ใช่
โอ้นานๆเคยเห็นพี่พูดดีขนาดนี้เปล่ารออะไรกันอยู่ละจ๊ะทุกคน ก่อนฝากหน่อยแล้วสำหรับซิงเกิลนี้ก่อนที่เราจะไปต่อที่ซิงเกิลต่อไป
เพลงนี้ก็เป็นอยู่ในซิงเกิลของ Heavy Rotation ค่ะ ซึ่งเป็นเพลงของ Undergirls ค่ะ เพลงที่ชื่อว่า Hashire Penguin หรือว่าไม่เป็นสีเพนกวินค่ะ ก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube แล้วก็
หนูไม่ค่อยแบบฟังตัวเองแล้วมันเขินอะ
Stream Time
โอเคนะครับมาตรงมือหน่อยแล้วสาวๆ
คนเข้าใจไหม
Undergirl นะฮะพี่บอยจะขยายความนิดนึงว่าซิงเกิลที่9เนี่ยจะมี3ซิงเกิลด้วยกันใช่ไหมฮะก็คือ
เข้าใจไหม
Heavy Rotation นะครับสำหรับสาวๆเซมบัสึ Heavy Rotation
เก็บไว้เผื่อเราไปรถโชว์ภาคใต้
อะไรหล่น
จริงๆอ่ะพี่เตรียมเพลงแรปภาคใต้ไว้ให้หนูร้องด้วยนะเนี่ยร้อยแรงร้อยแรงร้อยแรงแล้วกินข้าวกินแกงกินยาแดงแกงใต้น้ำพริกปลา
ป้าเหรอ
ป่าไป
ทูพัดแพะต้มยำรสเด็ดกินยาแดงแกงใต้
ป่า ว่าจัน ไปจ้า
ยาแดงแกงใต้ร้อยแรง แต่ว่าเวลามันไม่พอนะฮะ
ค่ะ
ที่ต้องมาซ้อมพูดคำว่า heavy rotation ก่อน
พี่บอยจะให้ 3 เพลงเลยเหรอ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันมี 3 ซิงเกิลด้วยกันอยู่ในซิงเกิลที่ 9 ใช่ไหมครับ ซิงเกิลแรกก็คือ heavy rotation นะฮะอันนี้เป็นสาวๆแบบซึมบัสึใช่ไหมฮะแล้วก็สาวๆUndergirl นะครับก็จะเป็นเพลงนี้แหละวิ่งไปสิเพนกวินนะครับแล้วก็สาวๆนะครับในส่วนของ Next Girl นะครับก็จะเป็นวิ่ง 3 ครั้งใช่ไหมจ๊ะเพลงวิ่งใช่ไหมจ๊ะเลิศมากเลยนะฮะมาถึงสาวๆนะครับในส่วนของเพลงวิ่งกันบ้างดีกว่านะครับ center ของเราครับน้องจ๋า คุยกันมาตั้งแต่เริ่มรายการแล้วเนาะว่าเป็นเพลงที่แบบเอ้ยถ้าเกิดว่าเราเจอใครสักคนหนึ่งที่มันถูกสเปคแล้วอ่ะถูกสเปคต้องพูดว่าอะไรคะ
You are my type.
เอ้ย You're my type อ่ะ
นิกกี้เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่าเพลงนี้เนี่ยเสน่ห์ของมันน่าจะอยู่ที่ตรงไหนครับผม
เป็นความน่ารักสดใสของแต่ละคนค่ะ อย่างเช่นแบบวิงปกติคนจะคิดว่าเป็นแบบว่าแนวน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้กี่ชั่วโมง ก็เดี๋ยวดูจบก็
ครับ
แต่ว่าคนในทีมเราก็แบบอย่างเช่น
อาจจะไปแล้วค่ะเดี๋ยวไว้มาไลฟ์ต่อ
แนวน่ารักของพี่นายก็แบบว่า
วันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนี้ค่ะ
อ่าฮะแบบเท่ๆอย่างนี้นิดนึง
ได้
ใช่ค่ะบางคนก็แบบไปเท่บางคนไปแซ่บเลย
เดี๋ยวชวนน้องวีมาไลฟ์ดีกว่า
นะฮะไปซักเลยอย่างนี้นะฮะวิ่งไปสู่เพนกวินเนี่ยไข่มุกใส่เต็มมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นน้องจ๋า
เหงาเหงา
center ของเราต้องไม่แพ้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปเลยดีกว่านะครับกับวิ่ง3ครั้ง BNK48 คร
เป็นหัมี
บตบมือช่วยฉันบ้างก็ได้มั้ง
หมาดูแล้วหมาดูก่อนหนูทุกอย่างเลยค่ะ
มีคนบอกว่าเอ้ยทำไมแบบว่าทางเพนกวินก็สอนแล้วทำไมวิงไม่สอนพี่เอามาขอสักท่าหนึ่งที่เป็นท่า
เห่อแหละดูออกเลย
ได้
เด็ดๆเลยนะฮะแต่ไม่เอาใส่ตูดแล้วนะจริงๆ
ได้ ไม่มีไม่มี
เขินอ่ะ
ใส่ตุก
ตะกี้ที่คุยกับไข่มุกอ่ะเอาจริงๆนะเขินมากก็ทัดผมไปด้วยอย่างเงี้ย
19 ชั่วโมง no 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 no
เอามา น้องจ๋ายังไงคะ
ได้เลยค่ะก็ง่ายๆนะคะทำอย่างนี้ก่อนค่ะยื่นไปข้างหน้า
ยื่นไปข้างหน้า
เอาขึ้นมา
เอาขึ้นมากำด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วก็หมุนสองที
โอเคนะฮะ
มาไว้ที่ตาของเรา
พี่จะระวังไม่ให้มือพี่โดนปลายคางไก่แล้วนะฮะ1 2แล้วก็
ไว้ที่ตาแบบนี้แบบนี้สองนิ้ว
ไว้ที่ตา อ๋อโทษ
แล้วก็
อ๋อวิ่งวิ่ง
ใช้หยิบตาแบบนี้
แล้วก็
ใช่แค่นี้เลย
ง่ายมากเลยอ่ะทำไมมันช่างต่างกับท่าเพนกวินมากๆเลยอ่ะฮะบางทีบอยก็เขินฮะตะกี้โอเคถ้าพร้อมแล้ว1
แค่นี้เลย
2 3
มอบสัญญาในการที่จะ
ภาพลักษณ์แมนๆของพี่หายหมด
ใครแต่โดนรักนะจ๊ะ
จีจี้เธอมาทุกทีต้องมีอะไรพังพินาศก่อนเลยอ่ะโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องๆ
หนูไม่ ได้ทำนะ
BNK48 ครับ
หนูไม่ได้ทำ
ขอหน่อยเก็บบินที่BNK48 นะฮะเก็บบินที่น้องจ๋านะฮะให้ก็หารกันนะคนละครึ่งนะฮะ
ทำไมเป็นน้องอ่ะ
พี่บอยได้ diamond ring อันใหม่
Diamond Ring
ดีเจบอยทาครีมชนิ่ง BJ ที่เป็น diamond ring ที่นะครับ
โอ้ ใหญ่ไปไหมเอออะไรอะไรก็เจียทำไม
ไปเก็บกับตังพวกนี้แหละนะฮะไฟดับพังหมดแล้วอ่ะแล้วจะถ่ายรายการต่อยังไงวะเนี่ย
อ่ะ ทำไมเป็นหนูล่ะ
เต้นเลยแล้วกันนะครับ
หนูอยู่ห่างสุดเลยนะ
ไปค่ะ
ฉันส่งวิ่งสักครั้ง
ทั้งของเขาที่
จะส่งวิ่งสักครั้งจากใจไปให้เธอมันแค่อยากสื่อสารให้ฉันจะความโกรธไหม ให้เป็นสิ่งกระซิบที่ส่งมาใจในดวงตาให้เธอรู้ว่าฉันชอบเธอนะ
มอบสัญญาณการตา โอ้ทำไมอ่ะ
เรื่องคู่แข่งของฉัน
เออหัวโขกไม้ก็หนูอีกแล้วอ่ะไฟร่วงอ่ะหนูไม่ได้ทำว่าหนูอีกแล้วอ่ะ
มันเป็นเด็ก
เขาเจอกันหมดแล้ว
ของเธอกันหมดแล้ว
แค่เดินผ่านสนาม
ในโรงเรียนเพียงเท่านั้นนะ
เท่านั้น หาตามโรงเรียนก็เต็มไปด้วยสาวๆเลยจะไม่ยอมให้เธอหลุดมือไป
ดูจังหวะ
เพียงเสี้ยววินาทีเดียวเฮ้เฮ
เอาแล้วใช่ไหม
้ ฉันส่งวิ่งสองข้างของเขาที่จะส่งวิ่งสองข้าง
โอเคครับ BNK48 ครับเย้ โอ้ไอ้เราก็รอท่าอย่างนี้อยู่เลยนะแล้วกลายเป็นท่าอื่นอ่ะทำไมอ่ะท่ากัน
ก่อนจะมา
รักต้นไม้แต่ไม่รักหลอดไฟสกรูเลยพังปะ
ออกก็จะดูท่าเริ่มต้นก่อน เสียใจจังเลยอ่ะคอมก็พังเวลาก็หมดนะฮะที่หลังเนี่ยขอสัก 2-3 ชั่วโมงได้มาอิงไปไหนอ่ะอิง
ก็รักนะ ถ้าไม่มีไฟแล้วเราก็จะมืดไง
วันนี้ AR คนใหม่ชื่ออะไรนะ
แต่หนูว่า แขนหนูก็ไม่น่าถึงไฟนะ
นะฮะตบมือกับมิมด้วยครับเย้
เอาพี่มิมด้วย
ดีใจมากๆที่ได้เจอกันนะครับแต่ว่าเวลามันน้อยเหลือเกินนะฮะให้ฝาก
จบแล้วเหรอเร็วจัง
center ภาคนี้ก่อนนะครับน้องไข่มุก
ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับซิงเกิลที่ 9 ของพวกเรา
อย่าลืมไปฟังกันนะคะ
Heavy Rotation
Hashire Penguin นะคะ วิ่งไปสิเพนกวินทาง YouTube นะทุกคนไป
มีวิ่งไปสิเพนกวินแล้วก็
ฟ้า
ปั่นวิวให้ด้วยนะ
ใครหรือว่าวิ้งสามครั้งนั่นเอง
ใช่ค่ะทั้ง 3 เพลงก็อัปโหลด MV ลง YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะ
อย่าลืมไปเพิ่มวิวให้พวกเธอด้วยนะครับเพราะฉันควรจะรู้จักนิกกี้ให้สนิทกว่านี้ก่อนที่ฉันจะไปเป็นพิธีกรงานนั้นน่ะฉันอ่านชื่องานว่าอะไรรู้ป่ะ General Electric นะฮะ
ได้ยินหนูได้ยิน
General Electric แล้ว
Electric แล้ว
เป็นประกาศรางวัลการแจกเครื่องใช้ไฟฟ้า
อ่ะ <laughs>
ไข่มุกหัวเราะแรงมากเลยอ่ะเธอซ้ำเติมเนี่ยเหรอยืนไว้อะไรให้กับดีเจบอยและทุกคนในห้องเงียบกริบเลยนะฮะมาวันนี้ขอบคุณมากๆด้วยสำหรับชุด เพนกวินของพี่นะฮะในน้องจ๋าลองถือข้างหลังหน่อยสิครับถือแล้วก็เขย่านะฮะ
ตาได้
<laughs> กลายเป็นเชิดสิงโตแล้วค่ะ หนูโยนดอกไม้ด้วย
Diamond Ring อันใหม่ของฉันเอามานี่ เราจะลากันไปนะครับ ด้วยงานวิวาห์ของดีเจบอยชาครินและ Diamond Ring ที่นางข้างซ้ายนะครับ
เล่นต่อ
ขอบคุณน้องๆ BNK48 ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะโอเค
ไอดอล
สนับสนุนโดย
ตะคริวกินขาเย้ก็ดูจบแล้วนะคะทุกคนก็หวังว่าจะหายคิดถึงกันไปบ้าง บ๊ายบายค่ะปิ๊บ